สวัสดีค่ะ จุ๋มโซฮีค่ะ วันนี้มารีวิวติดตม.เกาหลี โอ้โห เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าใจเต้นตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับมากเลย คือเราก็แบบเดินทางมาเกาหลีครั้งแรกเด้อไปกันสองคนจ้า ก็นั่ง business class การบินไทยไปเด้อ ก็แอบคิดในใจคือก็หาข้อมูลเขามาคร่าวๆว่า ส่วนใหญ่สายการบินที่แบบว่าติดเยอะก็จะเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวไทยที่ไปในสายการบิน low cost จ้าเราก็เลยจอง business ไปกับโรงแรมที่กังนัมคือจองเรียบร้อย ก็แบบเออไปยืนเด้าในห้องน้ำแป๊บนึงคิดว่าโอ๊ยคงไม่ติดแหละไม่เป็นไรจ้า ก็คือเราจอง flight ตอนประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าไปไปถึงเช้าที่นู่น ก็กะแล้วว่าเอออะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ไปเที่ยวต่อจ้าฟ้าสางที่เกาหลีเลยจ้า กูเดินไปถึงปุ๊บเข้าคิวทัวร์ทำทุกอย่างตามขั้นตอนเรียบร้อยจ้า พอเห็นพาสปอร์ตไทยเท่านั้นแหละเออเหอ you เป็นคนไทยไปจ้าห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นเลยโอ้โห ใจนี่คือแบบโดนแล้วกูโดนแล้ว คือแฟนอะเดินเดินไปก่อนแล้วคือจุ่มเดินตามไปใช่ปะแล้วคือเขาก็บอกว่านั่งรอหน้าห้องก่อนนะ เราก็มองไปเว้ยคือแบบว่าทั้งลำมันก็ไม่ได้มีคนใดแค่กูสองคนทำไมกูโดนวะสักพักหนึ่งพอเดินเข้าไปในห้อง โอ้โห เท่านั้นแหละพาสปอร์ตไทยแม่งประมาณ10กว่าเล่มอะวางปึ้งปึ้งปึ้งห้องนี้ห้องนี้เลยจ้ะเดินตามไปห้องนี้วางปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมีตมเรียงกันสี่ห้าคน แต่คือเราอะโชคดีมากว่าเขาถามคำถามเราแบบไม่ได้เยอะจริงๆเขาก็ถาม basic ทั่วไปแหละ มาทำอะไรมากับใครมากี่วันมีแผนเที่ยวไหนบ้าง คือหลักๆเลยเว้ยมันจะมีคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วไปคนเดียวแล้วบอกว่ามาหาเพื่อนมาหาน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า you มาต่างประเทศคนเดียว you พูดภาษาอังกฤษก็ได้ you มาได้ยังไง แล้วถ้ามีปัญหาใครจะช่วย you ได้ แล้วคือแบบว่าพี่เขาก็โดนส่งกลับเลยจ้า ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ เตรียมข้อมูลมาดีๆนะ